สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนมิถุนายน 2566 ถามว่าเดือนนี้มีอะไรมาฝากเพื่อนๆเอาพลังบวกกันไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารทุกท่านนะฮะจัดพลังลบมาบ่อยซะเหลือเกินขอจัดพลังบวกให้กับคนที่เกิดวันอังคารสักหน่อยในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของความดีงามในเรื่องของการศึกษาคนที่เกิดวันอังคารนะครับจะได้ดี ฉะนั้นตอนนี้ใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับก็หมายความว่าคนที่เกิดวันอังคารนะครับก็จะมีการเรียนการศึกษานะครับทั้งในระดับเด็กเล็กจนถึงระดับมหาลัยหรือแม้แต่ระดับด็อกเตอร์ก็เป็นอะไรที่ดีงามแต่อาจจะมีความสับสนเพียงเล็กน้อยในสิ่งที่ตัดสินใจ ฉะนั้นนะครับตำรับตำราก็คงต้องบอกว่าอ่านให้จงหนัก อ่านให้จงหนักทั้งที่ว่าฉันขี้เกียจซะเหลือเกินในช่วงเดือนนี้แต่สมองมันเปิดโล่งไงสมองมันเปิดโล่งพอสมองมันเปิดโล่งมันอ่านทีสองทีมันก็จำไงนะครับทั้งที่ว่าขี้เกียจนะต้องบอกงี้นิดนึงคนวันอังคารเนี่ย ในช่วงนี้จะขี้เกียจหน่อยนะครับแต่ พอทำอะไรแล้วมันหัวมันแล่นเนี่ยหัวมันแล่นนะฮะฉะนั้นก็เป็นผลดีกับคนที่เกิดวันอังคารไม่ว่าคุณจะทำงานไม่ว่าคุณจะเรียนหนังสือหรือคุณจะมองหาโอกาสอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตนะครับ มีสิ่งดีๆเข้ามา ไม่ใช่สาย dark นี่หว่านะครับกลับไปสู่สาย dark กันเลยแล้วกันนะครับว่าคนที่เกิดวันอังคารเนี่ย ซ้อบอกมาตั้งแต่ในเดือนพฤษภาคมแล้วว่าในเรื่องของร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่เดือดเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทาง และภายในครอบครัวนั้นจะบังเกิดขึ้นและยังบังเกิดขึ้นอยู่นะและความแข็งแรงและก็ความรุนแรง ก็ยังมากขึ้นอยู่ นะครับฉะนั้น เดือนนี้นะครับซ้อมมองว่าคุณจะสิ้นเปลืองเงินทองในการซ่อมบ้านซ่อมรถ นะครับซ้อมมองนะฮะว่าคุณจะสิ้นเปลืองเงินทองในเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถหรือพาญาติผู้ใหญ่บุพการีใดๆไปหาหมอ ฉะนั้นในเดือนนี้นะครับตามสไตล์หมอสาย dark มันก็ต่อยอดมาละ แล้วซ้อก็พูดในหลายๆคลิปว่า เดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายนเนี่ยมันเป็นเดือนแรง นะฮะมันเป็นเดือนแรงของปี ฉะนั้น ภัยธรรมชาติก็ดีอุบัติเหตุก็ดีนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นฉะนั้นสถานที่ใดที่เขากำลังก่อสร้างเช่นทางด่วนหรือทางยกระดับหรือ รถไฟฟ้านะครับก็มีข่าวเหล็กนู่นนี่นั่นนะฮะตกมาใส่รถนะฮะกำลังขับรถอยู่ข้างล่างดีๆฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารก็คงต้องพึงระมัดระวัง นะครับอ่ะไปดูในตรงส่วนของเงินเงินทองทองของคนที่เกิดวันอังคารกันนิดหนึ่ง มันมีกลิ่นไอที่น่าสนใจฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารในเดือนมิถุนายนเนี่ยทีนี้บอกแล้วนะมันมีรายจ่ายในเรื่องของรถเรื่องของบ้านแต่ทีนี้นะฮะถ้ามองกลับกันล่ะถ้ามองกลับกันใครที่กำลังจะกู้บ้านกู้ซื้อรถนะฮะผ่านฉลุย ผ่านฉลุยใครที่จะกู้ซื้อบ้านซื้อรถนะฮะผ่านฉลุยหรือใครจะเอารถบ้านไปรีไฟแนนซ์ก็ผ่านฉลุยหรือใครจะมองในเรื่องของ การกู้หนี้ยืมสินใดๆก็ผ่านฉลุยแม้แต่การหารายได้เข้ากระเป๋าก็ผ่านฉลุย ฉะนั้นเป็นสิ่งดีงามที่คนที่เกิดวันอังคารจะได้ นะครับแต่รายจ่ายก็รออยู่นะครับรายจ่ายก็รออยู่ฉะนั้นก็ดีในมุมหนึ่งว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆมันก็เงินเข้ากระเป๋าแล้ววะนะครับแล้วคนที่เกิดวันอังคารนะครับหลายๆคนในเรื่องของการค้าการขายการเป็นเซลแมนนู่นนี่นั่น หรือเป็นพ่อค้าแม่ขายก็เป็นผลดีกับดวงชะตา ไปดูในตรงส่วนของเรื่องของการงานกันนิดหนึ่งในเรื่องของการงานถึงจะมีกลิ่นไอของความเครียดกลิ่นไอของความวิตกกังวลกลิ่นไอแห่งความยุ่งยากและลำบากของคนที่เกิดวันอังคารซ้อก็ยังมองว่าเป็นผลดีกับดวงชะตา ฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารนะครับอย่านิ่งดูดายทั้งที่ช่วงนี้เราอาจจะรู้สึกไม่แอคทีฟรู้สึกไม่กระตือรือร้นรู้สึกไม่ขยัน บังคับตัวเองนิดนึงนะครับบังคับตัวเองนิดนึงทั้งคนที่กำลังเรียนหนังสือและคนที่กำลังทำงานนะครับก็คงต้องพุ่งประเด็นไปในเรื่องของการบังคับตัวเองนะครับแล้วก็ทนกับความเหนื่อยทนกับความยุ่งยากเพื่อความสำเร็จของตัวเอง ฉะนั้นมีความสำเร็จในเรื่องของการงานรอคุณอยู่อย่างแน่นอนส่วนในเรื่องของความรักความใคร่นะครับคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยซ้อต้องบอกว่า ใครที่ยังไม่แตกหักนะครับในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซ้อเกรงว่าเดือนนี้จะไม่รอดแล้ว นะฮะเดือนนี้จะไม่รอดและเป็นเรื่องเดียวนะครับที่คนที่เกิดวันอังคารจะหนักที่สุดเลย นะครับซ้อเกรงว่าเดือนนี้จะไม่รอดนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารหลายๆคนกำลังละหองละแหงกำลังมีเรื่อง สะกิดใจกันอยู่มีเรื่องไม่ไว้ใจกันอยู่มีเรื่อง คาราคาซังกันอยู่นะเดือนนี้อาจจะเปี้ยงไปเลยนะครับ ปากระเป๋าปาเสื้อผ้ากันออกไล่กันออกนอกบ้านกันไปเลยนะครับท้าเลิกท้าหย่าฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารก็คงขอฝากเตือนไว้นิดนึงนะครับว่าใจเย็นๆใจร่มๆสิ่งใดนะครับที่เก็บงำไว้ในใจก็เก็บงำไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปถ้าอะไรพอทนไหวก็ทนไปอะไรที่ทนไม่ได้ค่อยว่ากันทีหลังขอให้โชคดี